สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วนะครับวันนี้ ทำการจกสระสามลูกครับ แล้วก็ไถ ยกล่องปลูกทุเรียนครับปลูกทุเรียนแล้วก็ ปลูกกล้วยครับ ที่บ้านหนองสว่างครับ นี่ครับ เอ็ม ยู กำลังไถครับ นี่ก็สวนแมคโครก็ ขุดสระทางนี้ครับ หายไปเลย นี่ครับ อันนี้ก็ขุดสระครับ นี่ดึงไป ส่วนทางนี้ก็ขุด งานขุดสระครับขุดสระสามลูก จะทำโคกหนองนาครับโมเดลครับ นี่ครับ ส่วนทางโน้นก็ไถ สวนครับ ทางนั้นก็ไถ ไถสองรอบแล้วครับ อ๋อนี่ครับรอบที่สองแล้วครับ นี่ก็ นี่ครับ ขุดสระ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องรถขุดดงเย็นนครดงเย็นครับ มือจกสายโหดครับ ติดต่อลูกหลานบ้านดงเย็นได้ครับไปทำงานครับ ตอนนี้วันนี้ทำงานที่บ้านหนองสว่างครับ แถวคำชะโนดครับ ขุดสระสามลูกครับ แล้วก็จะไปยก ยกล่องปลูกทุเรียนปลูกอะไรครับ งานด่วนเข้ามาครับ จะไปลงท่อครับบ่ายๆนี่ครับ ที่บ้านนกดารากับนนทรีทองครับ จะไปลงท่อฝังท่อครับ ทางวัดอาจารย์นกครับ รอเวลารอรถลากครับ ส่วนทางนู้นก็ไถครับ มาวันแรกครับโอ้อย่างรกเลยครับ ไม่ถึงสองวันครับ ทื่นเอาจนสะอาดหมดเลยครับ ร้อนนะอากาศร้อนมากเลยครับ มีแต่ป่าดงอย่างเดียวครับแถวเนี้ย ตีนจะไปบ้านฝางครับพวกผมทำงานอยู่นี่ครับข้างในครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขุดสระเลี้ยงกบสุดขุดโถขี้ขุดคลองน้ำได้หมดครับลงท่อฝังท่อได้หมดครับ ขอแต่ว่าเราไปดูหน้างานครับ อย่าเพิ่งพูดนะครับว่าราคาแพงหรือไม่แพงครับต้องคุยกันก่อนครับ หรือใครสนใจรถขุดแปดตันก็สามารถไปออกได้คูปตา ปิติบะสว่างครับ โฆษณาให้เขาด้วยครับ นี่ก็ ทางนู้นก็ไถนาครับ ส่วนทางนี้ก็ ขุดอย่างเดียวครับ ขุดสาเล็กครับ สาใหญ่ครับ เล็กเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขุดสระครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ช่องมือจกสายโหดนะครับ ขุดสระครับ ยังไม่สุดเมื่อกี้นะครับ แค่นี้ครับ ดูกันยาวๆครับ ดูกันไปเรื่อยครับ วิธีขุดสระครับ นี่จะทำโคกหนองนาโมเดลครับ ที่บ้านหนองสว่างครับ อากาศร้อนมากเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ อากาศมันร้อนแล้วครับ โทรศัพท์ร้อน แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ